กิโลเดียวจะจบแล้ว อันตรายอยู่นะนี่ ทางมันไงบอกหน่อยดิ
ทางแม่งโคตรเหี้ยเลยจานโอ้โห เอาตั้งแต่ เอ็กโท ยัน พี ซี สองนี่ พี ซี สามนี่แม่งขึ้นเอาอีกแล้วเนี่ย
ชิวแดกขาเลยสัตว์ เอฟ ซี เพียบแต่ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ให้แต่กำลังใจอย่างเดียว ไอ้เธอมึงทำทางเฮี้ยอะไรวะเนี่ยฮะ
สุดยอดครับอาจารย์ครับ โอ้สุดยอดครับอาจารย์
ขอบคุณทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ Khao Kra Done นะครับมาร่วมงานกิจกรรม Khao Kra Done เอนดูโรครั้งที่สองนะครับเป็น meeting นะครับเป็นการแข่งขันเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าคนเยอะทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับเป็น Hard Enduro นะครับส่วนพรุ่งนี้จะเป็น Enduro Sprint นะครับ วันนี้จะมีการ prologue หรือว่ามีการ qualify ด้วยนะครับแต่การ qualify ง่ายๆก็คือการ track stand นะครับ นะครับ track stand ด้วยรถนะครับใครนานสุดก็ปล่อยตัวก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมันขนาดไหนนะครับพบกันครับ
พอผมยังดีนะ หนึ่งจุดแปด นะ เออ น่าจะออกตัวไม่เกินหนึ่งในสิบเพราะว่าผมเวลาดี
เดี๋ยวต่อไปตามผมไหมครับเนี่ย
ลองลองดูไหม
ได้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 
โอเค ผมผม หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับทบเจอหนึ่งจุดแปด นะครับไม่ธรรมดาบอกเลย
เอายัง
กูไอ้สัตว์
ให้อย่ามองดิอย่ามองดิ เอานะ ครับมาเจอกันอีกครั้งครับหลังจากที่ได้ qualify นะครับ prologue ด้วยการ balance นะครับด้วยการ track stand บน Honda Wave ปรากฏว่าผลน่าจะประมาณไม่รู้ถึงวิหรือเปล่านะครับ มันยากครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ลองกับรถมันไม่ไม่ชินรถเลย ก็สำหรับไอเดียในการทำ prologue แบบนี้นะครับ ก็คือกระชับกระชับนะครับ ใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมมีผู้ร่วมสนุกหลาย ๆ คนนะครับ มายืนเชียร์เพื่อนนะครับ ก็เฮฮากันดีนะครับ บรรยากาศแบบเป็นกันเองนะครับ ก็สนุกดีครับ แล้วก็มีบางคนนี่ได้ห้าวิเลย balance ผมว่าน่าจะไปแอบฝึกมานะครับ จริง ๆ ถ้าเกิดได้ไปฝึกบ้างก็น่าจะดี เพราะว่ารถ balance ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเคยขี่รถแบบนี้นะครับ balance จะอีกแบบหนึ่งเลย นะครับ ไปลองกันดู
We had it made, yeah. Your cheeks, you're blushing. Bonnie and Clyde, well, it's all or nothing. We need the pace, yeah. We need the drama. We own this place, yeah. We own this place. It's all or nothing. It's all or nothing. It's all or nothing. You're blushing, Bonnie and Clyde, well, it's all or nothing. We need the pace, yeah. We need the drama. We own this place, yeah. We own this place. It's all or nothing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 .
ยินดีต้อนรับนักแข่งสาย hard ครับผม วันนี้เราจะมาดูสาย hard ระดับหัวประเทศประเทศขี่กัน เรามาดูกันเป็นยังไงกัน <laughs> เอสโชก็คือจะเป็นลายธรรมชาติครับผม จะเป็นหินเป็นอะไรเงี้ย เราจะผูกริบบิ้นเข้าธรรมชาติครับ ไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายครับผมทำให้ร่างกายนักแข่ง warm ไปในตัวก่อนเข้าป่าจริง โชคดีทุกคนครับ
เตเตปฏิปิโตไมหังพุทโธเทาโอสวิมุตติ
<laughs>
There's a place I have never been, on the cover of a magazine, alright. Gotta stay till the bitter end. I'm the upshot of falling trends, alright. Is it time for me? There's no guarantee. I see everybody hazy, no one here to faze me. I'm crowding with myself.
ทีมงานของฮาร์ดบอย นักแข่งหมายเลขหกคุณแรงแถวข้อสถา ปรมิน ทีมพัทยา เอ็มสามร้อยจากทีมงานฮาร์ดบอย นักแข่งหมายเลขยี่สิบ นี่นะครับ นักแข่งสมัครหมายเลขหนึ่งนะครับ นักแข่งหมายเลขสี่ เพื่อเป็นหัวมือพอแล้ว
สู้ครับอาจารย์
ไม่ได้พยายามพูดเลยเนี่ยข้างๆนี่กูพูดเลยแต่ผมไม่ได้พยายามพูดเลยเนี่ยข้างๆนี่กูพูดเลยต่อไปเป็นพบขุนพลเตอร์แม่กองนักแข่งหมายเลขสี่สี่ เค พี เอ็ม ต่อต่อต่อ สี่สามแปดแปดจากขุนพลเตอร์แม่กอง ต่อมาเป็นคุณเปิดตาพี่บุ๊ค คุณบุ๊คครับจบขึ้นมา พี่บุ๊คจบขึ้นมาดิ
ตานะครับ
เออ
ครับ
ต้องพยับ
ครับ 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 โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเบา โอ้ ทางแคบเกินว่ะ โอ้ โหแท้ คิวแดกขา ไปเจอกันแล้วเว้ย เนินอะไรวะเนี่ย เลี่ยงเนินยมทูตนู้น อันตรายอยู่นะนี่ ทางแม่งโคตรแกล้งเลย ให้เชิญ เป็นไงเอ็ก อะทางเป็นไงบอกหน่อยดิ ฮะ ฮะ
ทางแม่งโคตรเหี้ยเลยจาน
อ่ะใครทำวะ
โอ้โหเอาตั้งแต่เอชโชอ่ะ
เออ
เอาตั้งแต่เอชโชยัน พี ซี สองนี่ พี ซี สามนี่แม่งขึ้นเอาอีกแล้วเนี่ย ไม่มีตรงไหนที่พักได้เลยอะ
เฮีย คิวแดกขาเลยสัตว์
ข้างหน้าทางชันมากครับ
เหรอ อืม ตายหาแล้วน้ำหมด
ข้างหน้ามีน้ำอยู่อาจารย์
มีใช่ไหม
กลัวน้ำไหมคะ
เอาครับเอาน้ำหมด
โอ้โหเจอสุรเดชไหมคะครู
หมดไป เนี่ยติดตรงนี้ ช่วยเติมให้ผมได้ไหม
ตรงไหนคะ
ในเป้
โอ้ยแม่ของโอ้ยน้ำน้ำ
เปิดรูดซิปรูดซิป
เดี๋ยวนะครู
เฮ้ย โอ้
ครูยกตูด โอ้โห
ใช่ ครับ โอ้กองเชียร์เพียบเว้ย
จุดไฮไลท์จุดไฮไลท์ เป็นไงบ้างครับทางระหว่างทางเป็นไงบ้างครับ
โอ้โคตรเฮี้ยเลยทาง ไอเทิร์นทำ
พี่เทิร์นดูนะครับ
ไอเทิร์นมึงทำทางเฮี้ยอะไรวะเนี่ยฮะ
ยอดยอดกันล้นออกไปแล้วอ่ะเหลือแต่กั๊ก
โอ้โหขอบคุณ เอฟ ซี เพียบแต่ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ให้แต่กำลังใจอย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว
บัดดี้ ช่วยช่วยกัน
มันก็พอได้นะเกียร์
<laughs> นักแข่งช่วยกัน
มันเป็นร่องอยู่ตอนนี้
เห็นเห็นเห็นปากกาที่ว่าจะติ๊กพีซีนะขออะไรเซ็นน่ะ
แหมมันน่ามีร่องตรงนี้หน่อยวะ
กล้องเต็มเลยนะ
โอ้
แต่น้องปาล์มเนี่ยปืดทีเดียวเลยนะอาจารย์
รอซ้ำเติม ขึ้นเนินด้วย
เอฟ ซี ทั้งนั้น
แต่ไปนี่ได้ก็หมดแล้ว นี่เขาเรียกว่าต้องดังงี้อาจารย์บอกอยู่ในในคลิปแบบนี้
สุดยอดครับอาจารย์ครับ โอ้สุดยอดครับอาจารย์
ขอบคุณทุกคน
สวัสดีครับ
ฮะ ถูกปะ
พี่ตรงตามที่ปิ้นไฟออกทางไปพี่เข้าไปจุดพักเติมเลยนะพี่ ที่พี่ขับมา
เป็นไงโหดเลยอะทางไม่โหดมากเลย
เดี๋ยวน่าจะ top สิบอยู่
เก้าครับ อันที่เก้า
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากเข้า finish นะครับทั้งระยะทางทั้งหมดประมาณ สิบห้า กิโล นะครับ ใจจะขาด เหนื่อยจริง แล้วก็ทางโคตรโหดเลย โหดมาก แล้วก็ร้อน คือไม่มีลม คือฝนมันกำลังจะตกมันอั้นนะครับ โหเส้นทางมันแบบโคตรใช้ skill เทคนิคแรง อ่าถ้าใช้ แรงอย่างเดียวก็ไม่ไหวแต่ใช้เทคนิคเยอะมากครับ ก็ไม่มี มีช่วงหนึ่งถอดเสื้อไม่ไหวนะครับ แล้วก็พอจะเข้า finish ผ่าน พี ซี ไอ้ checkpoint ที่สี่ สามหรือสี่ผมใส่เสื้อ กลัวไม่หล่อ โอเคครับ ก็ปลอดภัยดีนะครับ ก็ไม่เจ็บ มีเสื้อขาด เกี่ยวน้ำคือเส้นทางเขาค่อนข้างจะแคบ รถเล็กๆได้เปรียบ เพราะว่ารถใหญ่เนี่ยมุดยาก เช้าปล่อยอันดับที่ สามสิบหก ครับ แต่ว่า finish ที่อันดับ เก้า แต่ไม่รู้ว่าเวลาอะไรยังไง นะครับ แต่ก็เข้า เก้า แล้วอยู่ใน top สิบ แล้ว ก็ ครับ ปลอดภัยก็โอเคแล้วครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ